ทางด้านของททท.ตราดครับเปิดฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดแล้วก็ทางส่วนของผู้ประกอบการโรงแรมก็มีการจัดแพ็กเกจให้กับนักท่องเที่ยวที่เตรียมเดินทางมาเที่ยวจังหวัดตราดครับ นางพัสลิน เสวตรัตน์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดเปิดเผยบอกว่าในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปครับถือเป็นช่วงเปิดฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดเพราะว่ามีวันหยุดค่อนข้างเยอะครับประกอบกับผู้ประกอบการโรงแรมที่พักตามแหล่งท่องเที่ยวทั้งเมืองตราดหรือว่าตามเกาะต่างๆก็เริ่มจัดแพ็กเกจกระตุ้นการท่องเที่ยวครับทั้งนี้ครับทางททท.สำนักงานตราดได้ประสานงานกับผู้ประกอบการที่พักที่จะจัดแพ็กเกจเพื่อรวบรวมการส่งเสริมการขายห้องพักหรือจัดหาของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาจองห้องพักตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปด้วยทั้งนี้ในส่วนของการจองห้องพักครับจะมีการสอบถามกับผู้ประกอบการโรงแรมที่พักก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวไทยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้เวลาในการเดินทางตัดสินใจมาในระยะสั้นไม่เหมือนกับชาวต่างชาติครับถ้าจะมาเที่ยวจังหวัดตราดก็มักจะมาเที่ยวในระยะเวลาที่ยาวกว่าครับ
เนื่องจากช่วงตุลาเนี้ยเราก็มีวันหยุดยาวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็โรงแรมต่างๆเนี่ยก็เขาก็มีแพ็กเกจนะคะเพื่อ กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางหรือจอง booking เข้ามานะคะในส่วนของการท่องเที่ยวประเทศไทยเราก็ได้ประสานงานกับ ในกลุ่มโรงแรมนะคะว่าใครมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเช่นโปรโปรโมชั่น วันที่สิบเดือนสิบอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะว่ามีนักท่องเที่ยว booking เข้ามาเนี่ยททเราก็จะ top up ในตัวของของที่ระลึกนะคะให้กับนักท่องเที่ยวที่ booking การเดินทางท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดตราดตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปค่ะสัญญาณการ จองห้องพัก ของจังหวัดตราดเข้ามานะคะเท่าที่ได้สอบถามผู้ประกอบการผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะคะคือส่วนใหญ่แล้วค่ะก็นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยการตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นการวางแผนในระยะที่ไม่ได้ใช้เวลานานนะก็จะใช้ระยะเวลาใน ระยะเวลาสั้นๆนะคะแต่ว่า booking ที่เข้ามาก็ประมาณ เป็นที่น่าพอใจอยู่นะคะในช่วงปลายปีนี้ค่ะ